น้องชอนเป็นอะไรคะ
มะเหมี่ยวหายไปครับ
ไม่เป็นไรนะ
ว่าไงครับ อ้าว อีกแล้วเหรอเรา ไม่เป็นไรนะอามีวิธี พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ทุกคน เปเปอร์
นั่นไง
ใช้ชีวิตติดเมืองเพียง หก กิโลเมตรจากสาทร แกรนดิโอ สาทร จาก Frasers Property Home